Samsung Galaxy A ศูนย์สอง มือถือน้องเล็กแต่สเปคสุดคุ้ม ราคาเบาๆ วันนี้ก็มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆน้องๆนะครับที่อยากจะได้มือถือมาใช้งานทั่วไปเล่นเกม เล่นเฟซเล่นไลน์ มาแกะกล่องแบบบ้านๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้ในเรื่องของสเปคอยู่แล้วนะครับแรมสาม ROM สามสิบสองกิกเลยนะครับ แล้วก็ให้แบตเตอรี่มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์จอ หกจุดห้า นิ้ว ราคาที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นราคา สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ประหยัดเงินไปหลายร้อยบาท แต่ถ้าเป็นราคาปกติจะเป็นราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในศูนย์ของ Samsung หรือว่าในร้านค้าช็อปออนไลน์ทั่วไปนะครับ มีจำหน่ายโอเค เดี๋ยววันนี้มาแกะกล่องกันแบบบ้านๆนะครับผม เรียกว่าเอามาแนะนำเพื่อนๆน้องๆนะครับ ในยุคช่วงโควิดแบบนี้นะครับผม ใครที่ต้องการมาแบบหน้าจอใหญ่เล่นเกมได้นะครับ หน้าจอหยดน้ำกล้องหลังคู่ ดีไซน์สวยนะครับผม มีให้เลือกถึงสองสีนะครับ สีบลูแล้วก็สีดำมาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ในกล่องตัวนี้ก็จะมีคู่มือ คู่มือสามใบนะครับ ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ไทยนะครับผม ศูนย์ไทยหนึ่งปี ซึ่งร้านเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ เผื่อใครอยากได้มาในราคานี้ หน้าจอเนี่ยเขาเรียกเป็น Infinity V นะครับ Infinity V Display บอกแบตเตอรี่นะครับ กล้อง Duo Camera แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ บอกเลยว่าการใช้งานในระหว่างวันนะ แต่ก็อาจจะไม่ได้มาพร้อมกับชาร์จเร็ว ซึ่งราคานี้เอง อุปกรณ์ในกล่องตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นบาร์โค้ดนะครับผม ตัวบาร์โค้ดของตัวเครื่อง มีหูฟังแถมมาให้นะครับผม หรือว่า Smooth Talk แบบแจ็ค สามจุดห้า มิล ปกติค่ายอื่นเขาจะไม่แถมเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ Samsung เขาเริ่มหันมาใส่สเปค แล้วก็แถมของแถมมากขึ้นนะครับผม จัดสเปคเรียกว่าจัดสเปคได้ดี เป็นสายชาร์จนะครับผม อุปกรณ์ถัดมาเป็นแบบ Micro ยู เอส บี นะครับ ซึ่งยังไม่ได้ Type C เนาะ เพราะว่ามันจัดอยู่ในเรทราคา สองพันเก้าร้อย เองนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ เป็น ห้าโวลต์ หนึ่งจุดห้า ห้า แอมป์ โอเค เป็นแบบหัวแบรนด์นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี่จะเป็นเข็มจิ้มถาดซิมนะครับ ใส่ซิมหนึ่ง ซิมสอง นะครับผม แล้วก็ เอส ดี card เพิ่มได้ ให้ความจุมาถึง สามสิบสอง กิกนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะกลัวพื้นที่ไม่พอนะครับ ใส่ เอส ดี card เพิ่มได้ อุปกรณ์ในกล่องก็มีประมาณนี้นะครับ ได้มาเป็นสี blue นะครับ หรือว่าสีน้ำเงินนะครับ ผมเรียกว่าสีน้ำเงินแล้วกัน แล้วก็มีให้เลือกถึงสองสี สีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะครับ ดีไซน์เนี่ยจะเป็นฝาหลังเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับผมพลาสติก แต่ว่าออกเรียบง่ายดูเรียบหรูนะครับ แบรนด์โลโก้ Samsung นะครับ กล้องหลังคู่ Duo Camera เป็นกล้อง macro ตัวหนึ่ง กล้อง สิบสาม ล้านบวกสองล้านพิกเซลนะครับ ส่วนด้านล่างมีแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับผม ไมค์สนทนาและช่องใส่ micro ยู เอส บี นะครับผม ลำโพง ข้างซ้ายเนี่ยจะใส่ เอส ดี card แล้วก็ซิมหนึ่ง ซิมสองนะครับ รองรับ สามจี สี่จี ส่วนข้างขวาปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มเปิดปิด ในราคานี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ยังถือว่าคุ้มค่าดี โอเค มาดูในส่วนของตัวเครื่องนะครับ หน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ดีไซน์แบบหยดน้ำหรือว่าทาง Samsung เขาจะเรียกเป็น Infinity V นะครับ หรือว่า Infinity Display ให้มาเป็นหน้าจอใหญ่นะครับ ดีไซน์ค่อนข้างสวยเลย มาพร้อมกับ Android สิบ One ยู ไอ สองจุดห้า หน้าตาสละสลวยดูสวยเรียบพรีเมียมดี การทำงานการทัชสกรีนของหน้าจอก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับ อาจจะมีตอบสนองช้าบ้างนิดหน่อย แต่ก็จัดอยู่ในเรทที่เกินราคาคุ้มค่าแน่นอนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับฟีเจอร์ Dolby Atmos นะครับ แล้วก็มีโหมดกลางคืนนะครับผม โหมดถนอมสายตาหรือว่าโหมดกรองแสงสีฟ้านะครับ โหมดถนอมสายตาของเวลาเราเล่นโทรศัพท์นานๆประมาณนี้เลยครับ แล้วก็หน้าจอเมนูต่างๆนะครับ ก็จะเป็นโหมดมืดนะครับ หรือว่าโหมด Dark Mode นะครับผม มันจะช่วยถนอมสายตาของเราได้ดีขึ้นนะครับ ตัวเครื่องนี้จะใส่มาเป็น ซี พี ยู ซี พี ยู MediaTek แล้วก็ให้มาถึง RAM สาม ROM สามสิบสอง มาพร้อมกับ One ยู ไอ สองจุดห้า นะครับ Android สิบ เหลือใช้งานจริงๆประมาณ ยี่สิบสอง กิกนะครับผม ใส่ เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ ก็สเปคต่างๆอาจจะไม่ได้พูดเจาะลึกอะไร Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับผม แล้วก็รองรับ สามจี สี่จี นะครับ ซึ่งราคานี้สเปคเนี้ยผมว่ามันก็คุ้มค่าดี บอกเลยผมได้ลองทดสอบในเรื่องของกล้องมาแล้วนะครับ กล้องสวย กล้องชัด เรียกว่าชัดในเทียบเหรียญราคามือถือ สี่พัน บาทของรุ่นพี่ได้เลยนะครับ มันจะมีรุ่นพี่อีกรุ่นหนึ่งก็คือ เอ ศูนย์ สอง เอส นะครับ ตัวนั้นจะราคาประมาณ สามพันเจ็ดร้อย หรือว่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เอ ศูนย์ สอง เอส ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังคู่นะครับผม มีกล้อง macro นะครับ แต่ว่า กล้อง macro อาจจะไม่ค่อยชัดนะ ผมลองทดสอบแล้ว แต่ว่ากล้องถ่ายรูปธรรมดาชัดดีนะครับ ซูมได้ถึง แปด เท่าเลยอ่ะ คือเรียกว่าซูมได้ถึง แปด เท่านะครับ ถ่ายวิดีโอได้ถึง Full เอช ดี นะครับ หนึ่ง สามสิบ frame rate นะครับ หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี เรื่องกล้องถือว่าชัดดีนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับผม กล้องหน้าก็ชัดดีนะครับ อันนี้ผมพูดแบบว่าตามงบเรทราคาหรือว่าเกินเรทราคาแล้วก็ไม่ได้อวย ผมไม่ได้มีสปอนเซอร์จาก Samsung หรือว่าทางร้านเลย แต่ผมมองในเรื่องของราคาแล้วก็ความคุ้มค่า แล้วก็ในเรื่องของสเปคต่างๆ กล้องชัดดีนะครับ ที่ผมถ่ายพิกาจูให้ดูนะครับผมกล้องชัดดี แต่ว่าหน้าจอมันโดนไฟสตูดิโอผมอะ่ะ เดี๋ยวผมอาจจะอัพภาพขึ้นให้ดูนะครับ บอกเลยว่ากล้องชัดดีในระดับหนึ่ง หรือเทียบกับเรทราคา สามพัน กว่าบาทได้นะครับ ในเรื่องของกล้องหลัง มีกล้องมาโคร แล้วก็กล้องปกตินะครับผม ส่วนกล้องหน้าก็เรียกว่าเอามาไลฟ์สดได้นะครับ หรือว่าเอามา เรียนออนไลน์ได้นะครับ เรียนออนไลน์ต่างๆได้เนาะ กล้องหน้าก็ถือว่าชัดดีนะครับ ถ่ายรูปติ๊กตง TikTok ได้นะครับ มีโหมดฟิลเตอร์ให้เราปรับแต่งนะครับ แล้วก็เวลาเราถ่ายรูปเนี่ยก็สามารถที่จะปรับแต่งรูปภาพฟุ้งฟิ้ง ที่ผมได้ลอง test มาในเรื่องของกล้อง macro อาจจะดูเหมือนไม่ชัดนะครับ แล้วก็ในโหมดของโฟกัส มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นรูปภาพปกติถ่ายรูปภาพปกติก็ทำได้ดี สำหรับเพื่อนๆน้องๆที่ต้องการซื้อมาใช้งานทั่วไปเล่นเฟซเล่นไลน์ก็สามารถเล่นได้นะครับ การตอบสนองถือว่าดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ตัวเครื่องนี้ได้มาเป็น ซี พี ยู MediaTek นะครับ จะทำงานประมวลผลกับ แรม สาม นะครับ ก็ทำงานได้ดีโหลดฟีดข้อมูลได้ไวนะครับผม แต่ก็อยู่ในจัดในเรทราคา สองพันเก้าร้อย หรือว่า สามพัน กว่าบาทได้เลยนะครับ ในเรื่องของการเล่นโซเชียลต่างๆ หน้าจอใหญ่นะครับ เป็นหน้าจอ เอช ดี Plus หกจุดห้า นิ้ว แบตอึดเล่นเกมได้ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ สามารถเล่นเกมพวก อาร์ วี Free Fire พับ จี ก็ยังเล่นได้นะครับ อาจจะเป็น พับ จี Lite ในปี หกสี่ นะครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้ Samsung Galaxy A ศูนย์ สอง เป็นรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมจะแนะนำว่าเป็นรุ่นที่คุ้มค่าในเรทราคางบไม่เกิน สามพัน บาท หน้าจอใหญ่แบตอึดเล่นเกมได้นะครับ ดีไซน์สวยดูกล้องให้มาถึงสองตัวนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพง พรีวิวแกะกล่องกันแบบบ้านๆเลย ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ